จัดให้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้กับ Camry ดูกันให้เบื่อไปเลยครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ Toyota Camry นะครับ 2.5 HV Premium ไมล์190,000นะครับ รถสีขาวมุกนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เบาะมิกกี้เมาส์นะครับ เป็นไฮบริดตัว All New สีขาว นะครับ คันนี้คือไฮบริด นะครับ Premium นะครับ สวยๆ นะ นี่เลยนะ เป็นไง มีปุ่มเรียบร้อยนะครับ อย่างเนียน ใครหาอยู่นะครับ คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าราคาช็อก นะ ราคาช็อกแน่นอนนะครับ รถสีขาวมุกนะครับ ราคา 889,000 บาทนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ 2.5 HV Premium นะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปท็อปเลย นะ สวัสดีครับ อยู่ผมเนทอโต้นะครับ วันนี้จัดรถสวยๆมาอีกแล้วนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ ใครที่กำลังถามตัว All New ผมบอกเลยว่าลูกค้าผมโทรมาเยอะมากกับตัว All New นะครับ สีไหนก็ได้วันนี้ผมจัดสีขาวตัวท็อปสุดหลังคาซันรูฟเบาะหลังมิกกี้เมาส์นะครับ มี control ด้านหลังด้วยคันนี้คือรุ่น 2.5 Hybrid Premium นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยถ้าได้ชุดแต่ง Modellista ไปอีกนะ เด็ดแน่นอนเหมือนคันที่แล้วนะคันนี้ทะเบียน 811 รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปเก็บงานกันชนนิดหนึ่งนะ มีรอยขูด นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมเลนสีฟ้าแบบไฮบริดนะถ้าเป็นตัวเบนซินตรงนี้จะเป็นหลอดธรรมดา ถ้าเป็นไฮบริดตรงนี้จะเป็น LED ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้มีเก็บงานพวกตามจุดกันชนนะครับ เห็นเลยมีแค่นี้ นะครับ มีแค่นี้เองนะ เดี๋ยว ส่งงานวันนี้นะครับ ก็เลยต้องขอรีวิวก่อนนะครับ จริงๆจะว่าจะให้รถทำเสร็จก่อนแล้วถ่ายนะ ผมรอไม่ไหวเผื่อลูกค้าต้องการนะคันนี้นะครับ 889,000 บาทฟังไม่ผิดนะครับ รถปี 2018 นะครับ 889,000 บาทกับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Disc Brake 4 ล้อ ล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ ยางมิชลิน นะครับ เบิกใหม่นะยางมิชลินโลโก้ไฮบริดอยู่ครบ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ สีเดิมทั้งคัน เดิมๆบางๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีรอยเดี๋ยวเก็บงานให้ นะครับ มี blind spot ให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วขอบกระจกเป็นโครเมียม กระจกโตโยต้าแท้เดิม นะครับ ต้องบอกว่ารถจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราแก้ไขเก็บงานให้นะวันนี้ผมบอกเลยว่าของร้อนๆ ตอนนี้ก็ร้อนเหมือนกันแดดลงแล้ว นะเซ็นเซอร์หลัง 4 จุด เซ็นเซอร์หน้า 2 จุด คันนี้มี cruise control นะครับ มีตัว Adaptive ให้ด้วย นะครับ คือล็อกความเร็วตามคันหน้านั่นเองนะครับ มี Adaptive Cruise Control ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ปลายท่อนะอยู่ด้านซ้ายนะคันนี้ นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด ทะเบียนสวยนะ 811 นะครับ แล้วก็คาดหลัง Minor Change ที่เป็น Toyota Camry โลโก้ตัวใหม่ นะพร้อมเลนสีฟ้าที่โลโก้แบบนี้ นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถหน่วยงานปลดประจำการสีขาวมุกนะครับ 889,000 บาท ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับรับประกันแบตเตอรี่ถึงปี 2029 นะครับรับประกันแบตเตอรี่ถึงปี 2029 นะครับห้องเก็บสัมภาระไม่ต้องพูดถึง Camry ดีที่สุดนะครับกว้างใหญ่ไพศาลอลังการเกินนะครับคือใหญ่มากนะครับนะล้อยางอะไหล่นะพวกบล็อกเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทุกอย่างนะครับแบตเตอรี่นะย้ายมาอยู่นี่ด้านหน้าไม่มีนะไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานคันนี้จุดเด่นๆเลยที่ผมบอกนะครับคือตัวรถได้สีขาวมุกได้รุ่นท็อปสุดนะครับไฮบริดพรีเมียม นะครับม่านข้างไฟฟ้ามีให้เป็นม่านนิรภัยเอ้ยม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างเป็นม่านนิรภัยเป็นม่านดึงมือปกติแผงประตูเป็นสีดำพลาสติกแข็งขึ้นรูปหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับอันนี้หลายท่านน่าจะทราบนะไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้นะครับตัว control ด้านหลังตรงนี้ นะครับแคมรี่โฉมนี้จะมี2โฉมนะครับไฮบริดจะมี2โฉมมีไฮบริด2.5 HV กับ 2.5 HV Premium อย่างเช่นคันนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เป็น controller แล้วก็ตัวเบาะ นะครับหัวเบาะตรงนี้เขาเรียกหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะครับจะมาในรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับถ้าชุดแต่ง Modellista หรืออะไรก็เพิ่มเติมกันได้นะครับแต่ตัวรถคันนี้สวยมากนะมี control อะไรให้เรียบร้อยตรงนี้คือไฮไลท์เขาเลย นะครับ สามารถปรับแอร์เปิดแอร์ นะครับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้นะครับตรงนี้ก็เป็น soft close soft touch นะครับเปิดปิดอย่างนี้สบาย นะปรับเบาะได้ปรับอุณหภูมิ ปรับม่านเช็คนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะคันนี้มีแอร์หลังเรียบร้อยนะครับพร้อม USB 2 พอร์ต นะครับแล้วก็มีตัว หลังคาซันรูฟ นะครับพร้อมใช้งานเลย 889,000 บาทนะครับพรมเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับ8ทิศทางดันหลังเรียบร้อย นะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกเดิมครบหมดนะครับซอกหน้าซ้ายขวาเดิมสนิทคันนี้ นะครับการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับถึงเป็นไฮบริดเราก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี นะหัวน็อตแก้มไม่แกะ นะครับคอนโซลสวยมีไฟ ambient light นะอยู่ด้านล่างเห็นไหม มันมีไฟอยู่นี้ นะครับเกียร์อัตโนมัติเป็น CVT นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 นะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าไฮบริด นั่นเองนะครับมอกแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะครับด่วนๆเลยคันนี้ใครสนใจรีบโทรเข้ามาจับมาจองก่อนได้นะครับ นะซันรูฟนะครับเป็นไฟฟ้านะครับผมบอกเลยว่า รถว่าหรูแล้วมีซันรูฟยิ่งหรูกว่า นะครับยิ่งหรูกว่ากระจกนะทุกบานนะครับเป็นกระจกเดิมหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญกระจกบานข้างเป็นออโต้ ทุกบาน นะครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถมีอะไรให้เรียบร้อยหลังคาซันรูฟมีให้คันนี้เลขไมล์190,000นะครับเลขไมล์190,000เบาะไฟฟ้าคู่พวงมาลัย full multifunction นะครับมี memory เบาะให้2จุด นะ memory เบาะ2จุดกระจกเป็นออโต้หมดนะครับเห็นไหมฮะ นะครับซอกหน้านะครับเมื่อกี้ดูซ้ายอันนี้ดูขวาซอกเดิม นะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับ อันนี้เปิดถังน้ำมัน เปิดฝาท้าย Traction Control เปิดไฟหน้าออโต้นะครับ เป็นปุ่มกดเอา นะสบาย นะครับ มันเป็นที่ปรับไฟสูงต่ำออโต้นะไฟหน้าเปิดตรงนี้ ตรงนี้ปรับสูงต่ำออโต้ นะล็อกความเร็วนะตัวนี้ไม่ใช่cruise control ธรรมดานะครับ เป็น Adaptive นะครับ แล้วก็มีตัว lane keep การออกนอกเลน แจ้งเตือนกันชนด้านหน้า ล็อกความเร็วตามคันข้างหน้า นะครับ Paddle Shift มีให้ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ หน้าจอเป็น Navi นะครับ หน้าจอเป็น Navi แอร์เป็น Dual Zone นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะ Wireless Charge มีให้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ตรงตัว S เกียร์สปอร์ตนั่นเอง แล้วก็โหมดการขับขี่ 5 โหมด พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold ให้ นะครับสำหรับ FC ท่านไหนที่สนใจแล้วก็กำลังลังเลอยู่นะครับ หรือว่าหารถไม่ได้นะ เห็นคันนี้รีบโทรเข้ามาก่อนเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้บนคลิปเลย นะครับ 062-640-7776 นะครับผมถ่ายเร็วนิดนึงเพราะว่า ผมอยากให้ลูกค้าเห็นรถสวยๆ แบบนี้ นะครับ นะผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ นี่เปิดมาห้องเครื่องเนียนกริป นะครับเนียนกริปประกันแบตเตอรี่ไฮบริดของคันนี้นะครับ ถึงปี 2029 แน่นอนอยู่แล้วนะครับคันนี้ เด่นๆเลยนะ ทะเบียนสี ภายในที่เป็นตัวท็อปไฮบริดพรีเมียม นั่นแหละคือที่สุดละเลขไมล์ไม่ต้องไปมองครับ190,000ปกติเครื่องยนต์โตโยต้านะครับบางคนเขาวิ่งไป2-3 แสน นะครับแก้มเดิมข้างเดิมซอกเดิม นะครับหัวโช้คเดิมหมดนะครับคันนี้คือเนียนๆเลย เนียนๆเลย รถประวัติตรงศูนย์ไม่ต้องกลัวพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่มีนะครับการันตีตลอดอายุการใช้งาน นะครับ ถ้าประวัติไม่ตรงทุกอย่างไม่ผิดเพี้ยนบริษัทยินดีซื้อคืน100%รถคันนี้เพิ่งเข้ามา เมื่อวานเย็น นะวันนี้ล้างแต่ข้างนอกนะครับถ่ายรูปรีวิวกันก่อนนะอยากให้ FC ได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ หัวน็อตเดิมทุกอนู หัวน็อตเดิมทุกอนูนะสติกเกอร์เดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์ทุกอย่างเดิมหมดนะแถบทุกอย่างเดิมหมดเลยคันนี้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจนะ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย นะ889,000 บาท ฟรีดาวน์จัดเต็มออกได้ทั่วประเทศครับ